สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง
UF ยัง
UF ยัง
เย้
<laughs>
เย้
วันนี้เป็น
อาทิตย์นี้
สัปดาห์แรกของปี 3 เทอม2 นะครับ
เทอมสองใช่แล้วค่ะ
สัปดาห์แรกเองเหรอ
ใช่
<laughs> เหมือนอยู่มานานแล้ว
เหมือนอยู่มานานแล้วเหมือนเปิดเทอมมานานมาก
ใช่เนื่องจากมีคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อไหร่พี่จะทำคลิปใหม่คะ
เฮ้ย ใครเม้นเฮ้ย
มีคอมเมนต์นะคะ
วันก่อนผมไลฟ์แล้วก็แบบมีคอมเมนต์มีชาวช่อง
อ๋อมีไลฟ์ด้วย
นี่
นี่มาคอมเมนต์ว่าแบบ
subscriber
เมื่อไหร่ UFYOUNG จะมีคลิปใหม่ครับ
โอ๊ยปวดท้อง
วันนี้มีคลิปใหม่แล้ว แต่ว่าเอาไปดูบรรยากาศการเรียนดีกว่า
ข้างหลังเป็นไรอะ
วันนี้ เป็นวันศุกร์ของสัปดาห์ก็คือเราจะแบ่ง
วันนี้วันสุดท้ายของอาทิตย์แล้ว
ของสัปดาห์แรก
ของสัปดาห์แรก
สัปดาห์แรกก็คือเราจะมีการแบ่ง sec เป็นแบบ sec A sec B แล้วทีนี้มันก็จะเรียนสลับกันแต่ปรากฏว่า อีก sec หนึ่งวันนี้เรียนออนไลน์ก็คือมาเรียนครึ่งเดียว
หรอ
เราเรียนออนไลน์ตอนไหน
เราไม่ได้เรียนออนไลน์
perio แลบ
ไปเร็วแลบเป็นแลบแห้ง
อ๋อเป็นแบบให้ดูคลิป
เออเป็นดูคลิป
อ๋อโอเค
ใช่ก็เลยเหลือคนครึ่งนึงแล้วก็จริงๆจริงๆตอนนี้เราก็ควรจะเรียนอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ปล่อยเร็ว
ไปเร็วเฉย
ใช่แล้วก็เลยมีเวลาว่างมาเคลียร์แลบของวันจันทร์อังคารที่เราเพิ่ง
จันทร์อังคารเออ
คือแลบทั้ง lab stand และแลบอังคารที่เราทำไม่เสร็จ
ๆจันทร์อังคารแค่จันทร์อังคาร
จันทร์อังคารซึ่งรวมเป็น 4 แลบนะคะรวมเป็น4แลบไม่ใช่ 2
แต่ทำตั้งแต่จันทร์อังคาร สี่แหละ
ใช
แลบ่
เช้าเย็นเช้าเย็น
ใช่
แต่ว่าจันทร์อังคารที่ทำมาถึงวันศุกร์ยังไม่เสร็จ
อุ้ยโผล่หลายคลิปละ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มโผล่หลายคลิปละ
ใช่อันนี้ของวันจันทร์และเพื่อนที่อยู่ข้างก็ทำแลบ
ก็โผล่คลิปนั้นเดี๋ยวปุ๊บ
ของวันอังคารนะคะ
ของวันอังคารอยู่
ถูก
นี
นี่
ทำอะไรเอ่ยวะ
นั่นดีทำอะไรอ่ะ
รู้ไหมทำอะไร
เตรียมเพื่อทำ
ไปเวไม่รู้
เพื่อที่จะเอาไปทำอะไร
อันนี้คือแลบอะไร
ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ทำตามที่
ทำความสะอาดบ้าน
เออ
เขาบอกเฉยๆว่าให้ทำอะไรก็ทำ
ส่วนว่าสายทำอะไรอยู่
ทำ2แลบด้วยซ้ำ
อันนี้คือดับวันจันทร์ตอนบ่าย
อันนี้แหละฟันปลอมทั้งปาก
ฟันปลอมทั้งปากว้าย
อันนี้ที่เห็นว่ามันทำไปเยอะแล้วเพราะว่ามันทำตั้งแต่เทอมที่
ไม่รู้
เพราะมันหลุด
แล้ว
ใช่มันทำมาเทอมที่แล้วแล้ว
วิทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรากำลังเรียงฟันหลังอยู่
ฟันหลังอยู่นะ
เรียงฟันหลัง
วิเอาฟันแท้
อันนี้คือฟันปลอมเลยนะ
อันนี้ฟันธรรมชาติ
นี่อันนี้เรียงฟั
อันนี้แหละวันจันทร์
นจริงฟันจริงของคนเอามา
เช้า
อุ้ยขอโทษ
เรียงแล้วเดี๋ยวมากออุดนะคะ
นี่มีเหมือนกัน
อาจจะอยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นฟันของคนที่ดูอยู่
เฮ้ย ใช่
อ้าว
ไม่หรอก
มีใครกลัวฟันปะ
ฉัน
เออต้องแบบเซ็นเซอร์
กลัวโดนฟันมากกว่า
แล้วของเธอทำอะไรไอ้ของ
แม่กูกลัว
มีดอ่ะ
เธอก็ไม่เหมือน
อันนี้เป็นแลบคาวบริดนะครับ
อันนี้คือวันอังคาร
ก็คือ
ตอนเช้า
ใช่เป็นแลบอังคารเช้า
เงินเยอะจัง
มันมีฟันหล่อเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคราวครอบแล้ว
ฟันหล่อไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ไม่
เดี๋ยว
ก็
แน่ใจว่า
เราทำ
เป็นแบบสะพานฟัน
ฟันหล่อ
ครอบ
ตรงนี้ อันนี้แสนตีเพชรก้านะครับ
หล่อเลยทำอะไร
ฟันหล่อ
เป็นคำถามเหรอ
อันนี้ฟันหล่อ
ตลกจัง
ก็พาไปสำรวจบรรยากาศดีกว่า
ได้เอากล้องหลัง
ถ้า
ไม่อยู่ค่ะ
นี่กำลังทำแลบ CD Complete Denture
Yeah.
Yeah.
อย่าอุ้ยพ่อฉันดูอีกแล้ว
Can you explain about this?
เอ้ย
ขอเป็นไทยได้ปะ
Please explain.
Yeah.
No, we're practicing
ก็คือ
English, we have
English today.
international fan นะ
ดูทำซับดิ
เออ
No เจน่าไม่ได้ทำซ้ำมาหลายคลิปแล้ว
เออ ก็น่า
เอาภาษาไทยแล้วกันเดี๋ยวคนดูงง
โอเคโอเคเดี๋ยวให้ริว
อ่า
เออเดี๋ยว
ริวไม่อยู่
เรื่องของริวแล้วกัน ก็คือตอนที่แล้วเนี่ยเราเรียนฟันหน้าเสร็จไปแล้วตอนนี้เรากำลังเรียนฟันหลังอยู่ฟันหลังก็คือเป็น molar ถึง premolar สี่ซี่นี้
อืมฟันกราม
แต่ว่ามันจะมีความยากคือแบบว่าเดี๋ยวต้องเรียนฟันบนล่างใช่ไหมซึ่งฟันบนล่างมันต้องแบบมีหลักการในการสบซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่แบบว่าแค่เรียงเรียงไปเออแต่ว่าตอนนี้เรียนฟันบนอยู่อย่างเดียวมันก็เลยจะยังง่ายอยู่แต่ว่าถ้ามีฟันล่างแล้วเนี่ยอาจจะต้องแก้เยอะ
อืม อืม
เราอาจจะต้องล้มที่ทำมาหมดก็ได้
อืม อืม ใช่ เขาก็เลยให้เราทำตั้ง5
เออ
สัปดาห์
ใช่5 สัปดาห์นี่อันนี้เรียนไปคนละหนึ่งแหละกำลังเรียนอีกของแหละแบบของอีก
อืม quadrant หนึ่ง
ภาษาจีนภาษาจีน
quadrant หนึ่ง yes
yes
ใช่อันนี้เป็นฟันนี่ให้ดูนี่เป็นฟันมาอย่างนี้
นี่ฟันมันจะมาอย่างนี้นะคะ มองมาบีบไม่หน่อยจะมา นี่ แล้วก็ไปแปะแปะ
yeah แล้วก็มาแปะ
แปะแปะบนนั้นเนี่ยอันนี้เป็นแว็กหมดเลย
ใช
แล้วก็ปูน
่ ซึ่งแว็กนี้ก็ทำขึ้นมาเองเหมือนกัน
และ ใช่ อุ้ยมันมีตัวอย่าง
ใช่
มีตัวอย่าง พกรีมอยู่ตรงนู้นเอามี อันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่วันใส่ใช้สอบ
อ่า
วันใส่ทำสิ่งนี้สอบ
ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ก่อน
ไม่ใช่
อุ้ย
ใช่
custom tray อุ้ย
อันนี้
เฮ้ยฉันมีทุกอย่างต่อไม่ได้เอามา
คือแว็กมันจะเป็นแบบแผ่นๆอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้เละ
เออเป็นแผ่นแล้วก็พับเราเอามาพับแล้วก็มาทำตั้งให้มันเป็นอย่างนี้นี่สวยๆอย่างนี้เลย
ใช่มาพับตั้งให้เป็นอย่างนี้
เนียนๆอย่างนี้นะคะ ได้เอ
ใช่ เดี๋ยวเข้ามาก็จะได้ลองทำ ถ้าน้องๆกลัวว่าอุ้ยดูยากจัง ยากไหมยากเลยเดี๋ยวทำได้เอง
แต่ว่าต้องใช้เวลา
ยากยากใช่แล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ต้องใช้เวลาอันนี้เป็น custom tray
นี่ custom tray เอาไว้พิมพ์ปากอะสมมติพิมพ์ปากสิ
นี่นี่นี่
สมมติพิมพ์ปากนี่เราก็จะ
เออ
ก็คือตอนแรกเราใช้ถาดพิมพ์ปากที่เขาให้มาใช่ไหมแต่ว่า
นี่เล็กอะ
<laughs>
มันจะไม่ individual ของแต่ละคน แล้วก็จะเอา cast ที่แบบสมมตินี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ฟันคนไข้
อันนี้
master cast
สมมติ
อย่างไม่เป็น
ยังไม่ใช่ master cast
ไม่เรา
cast ที่พิมพ์ว่าพิมพ์แรก preliminary cast แล้วเราก็
preliminary
อ่า
ไปทำ custom tray มา แล้วเราก็ไปพิมพ์ปากอีกรอบนึงพอเนี้ยมันจะมีความแบบ specific ของแต่ละ
ใช่
บุคคลมากกว่า
อืมมันจะแบบเป๊ะกว่า
ใช่ แล้วก็จะได้ cast ที่เป๊ะกว่า ก็จะได้มาเป็น master cast
ใช่ เพื่อให้แบบ
อืม แล้วก็มาทำอัน
มาทำฟันปลอมจริง ๆ แล้วใช่
ใช
แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนจากตรงนี้พอเราเรียนครบแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาไอเนี้ยไปหลอมแว็กซ์มันก็จะหายไปแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยวัสดุที่เป็นแบบว่าของฟันปลอมเออ
่ อะคริลิก
อะคริลิก
เราจะไม่พูดชื่อเดี๋ยวผิด
ใช่ไหม PMMA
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 ชื่อเต็มว่า
Polymethyl Methacrylate
เออ
อ่
yes
เออ
า
สอบมาแล้ว
เมทาคริลิก
acid
ไม่รู้
ไม่รู้
เลด
แล้วคนนี้ทำอะไรอยู่คะ
บ๊ายบาย
เร็วสัมภาษณ์ต่อ
สัมภาษณ์ต่อไหนบอกอยากดังอ่ะ
อ๋อพูดกับกูเหรออ๋อ
เออ
survey cast อยู่ฮะ
survey cast แปลว่าอะไรคะ ไม่รู้
มามามา
มันเป็นการ
ไอเล็ก
อันนี้คืออ่ะ อันนี้คือแอปแลบที่ชื่อว่า RPD RPD ก็คือ
RPD ก็คือตอนนี้สิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือเรียกว่าการ survey survey ก็คือเหมือนเราหาจุดที่นูนที่สุดของฟัน คือสมมติว่าเรามองฟันวงกลมอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้ถ้าเรามองจากมุมบนใช่ไหมตรงนี้ก็จะนูนสุดประมาณนี้
อืม
ซึ่งมันก็มองได้หลายมุมว่าถ้ามองจากข้างหน้าตรงไหนจะนูน ถ้ามองจากข้างหลังตรงไหนจะนูน
อืม
ซึ่งนี่เขาก็กำลังมองจากข้างบนใช่ไหมว่าตรงไหนนูนสุด เราก็จะได้ส่วนที่เรียกว่า
อืม
Undercut
Hydro contour
Hide contour
อ๋อคนดูอ๋อ
undercut คือเงาข้างล่างที่อยู่ใต้เส้นที่เราขีดไว้
เงาข้างล่าง
ใช่ใช่เราก็เลยต้องขีดเส้นข้างล่างนี้ด้วย
Yes.
ใช่ซึ่งสมมติแล้วสุดท้ายแล้วก็เหมือนจะเอาเด็กมาเกี่ยวใช่ไหมเอาลวดมาเกี่ยว
เพื่อหา
แล้วก็จะเกี่ยวใต้เส้นที่เราขีดเอาไว้ คือมันเป็นจุดที่นูนสุดใช่ป่ะ ถ้าเราเอาลวดมาเกี่ยวใต้จุดที่นูนสุดอะฟันมันก็จะไม่หลุด เวลาเราใส่ฟันปลอมมันก็จะล็อกเอาไว้
มันจะล็อกไว้
ตึง
ใช่ใช่อันนี้คือฟันปลอมบางส่วนเขาเรียกไงใช่ไหมเออฟันปลอมถอดได้บางส่วนนะคะ
ถอดได้
ใช่จบ
ไปดูห้องปูน
แลบต่อไป ใช่ค่ะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
ทุกคน
ที่หนึ่งกสวท
ของปีเรานะคะ
ก็คือเรามีคลิปให้ทุกคนเขียน Q&A มาไว้ แล้วคลิปต่อไปเราจะสัมภาษณ์เขา
ใช
คือใครมีคำถามแบบสอบเข้าเตรียมตัวหนังสืออย่างไรให้แบบใครมันเยอะมันโป๊ะมันปัว
่ เออเออเออ
พิมพ์มาถามมาได้เลยเราจะมาถามชีกัน
เอออืมอ่ะ ใช่แล้วนะ
แต่คือเพิ่งนัดตอนนี้ค่ะตอนนี้
ฝากงาน ฝากงาน
ฝั่งงานก็อย่าลืมมา
เอ้ยปิ่นก็มีคลิปนี่
อุ้ย
ใช่มีช่อง
คือมีช่องชื่อว่าพริม MPC เออเป็นช่องของเพื่อนที่ทำกับเพื่อน
อืม
เกี่ยวกับการสอบเข้า ถ้าใครแบบสงสัยตอนนี้ก็อยากรู้ตอนนี้ก็ไปดูได้เลย
ใช่แต่ว่าถ้าใครมีคำถามสงสัยอยากรู้เองก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ เราจะมาถามเขาคลิปต่อไป
ใช่ค่ะ อันนี้ปิ่นก็กำลังทำแลบฟันปลอมเหมือนกัน
แต่อันนี้เสร็จเกือบสองข้างแล้ว
เออ อันนี้เขาทำ เอออีกข้างนี้ ข้างนี้เรียงเสร็จแล้ว เย้ ออมสินก็ทำเหมือนกัน
Hi international fans.
เอาไม่พูด ต่อแล้วอ่ะ
Yeah, can you tell something?
Can you explain what you're doing?
Wax and teeth. ต้องพูดภาษาอังกฤษกันปะเนี่ย
ใช่
<laughs> จริงจริง
อ่ะ
เราเขาจะเข้าใจเหรอ
เข้าใจ
เข้าใจ we have international fans.
เราพิมพ์ว่า
อ่ะ
ใส่ซับนะแบบ
Yeah.
ใส่สับ
correct grammar ได้
อ๋อ
ก็ today นะคะ เราก็ อันนี้จะเป็นคาบว่างเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ กำลังเรียงฟันหลัง อ๋อ ภาษาไทยหมดเลยเลย
Today นะคะ มีแค่ today
มีคำแค่คำว่า today today we gonna
อันนี้
ดู CD lab
อืม
today we doing อะไรเขียนหน้า
Complete denture lab
Complete Danger
เออแล้วก็ทำเป็น
อ่า
posterior teeth
teeth arrangement นี
arrangement
่
ซึ่งก็จริงๆก็สนุกดีค่ะ ก็แค่
Very funny
อ่ะโอเคเอา
เฮ้ย very fun
very fun พอ
เป็นล่ามแปลพร้อมนี่เป็นคน
yeah ภาษา
อ่าอ่า
ไทย
very fun.
อ่า
ก็เหมือนก็แค่ละลายแว็กไปเรื่อยๆ แล้วก็ ลองขยับฟัน
Just melt the wax and
อืม
แล้วก็
move the teeth.
มีการเช็คสุกก็ประมาณนี้ก็คือจัดไปเรื่อยๆ ให้มัน แบบ
Check the occlusal plane if it's stable or not.
อ่า เออ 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 yes.
ใช่ ก็เป็นแลบที่เพลินดีจากแลบอื่นๆของวันที่แบบต้องแบบไปเดิน
Walking.
I like pop music very much.
Yeah.
ใช่ เออถ้าอยากรู้อะไรก็ลองเข้ามาเรียนนะคะให้คำตอบไม่ได้
และถ้าแบบยังอยู่มปลายถ้ายัง
เรียนเราจะรู้เอง
อยู่มปลายแล้วแบบ ไม่รู้ตัวตนว่าเอ๊ะอยากเรียนทันตะจริงหรือเปล่า
เอ้ยเราอยากทำแลบ
ต้องทำยังไงครับ
เฮ้ย
Dent CU Open House วันที่เท่าไหร่นะคะ
29 28 29
28 29 มีนาคมซึ่งตอนนั้น
ปีนี้
คลิปนั้น
อาจจะยังไม่ลง
ลงแล้ว
อ๋อลงแล้วลงก่อน ใช่ก็มาเจอกันได้
อ่ะแล้วถ้าอยากแบบทำแลบเยอะเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
ถ้าอยากแบบเยอะๆ
เฮ้ย
exclusive กว่า Open House แบบได้เข้าทุกตึกออกทุกตึกเลย
เออ เออได้รู้ทุกอย่าง
มันก็ต้องเป็นค่ายสานฝันทันตะมหิดล
เอาไป
ก็มาเจอกันได้ที่ค่ายอยากเป็นหมอฟัน
มึงมองกล้องด้วยเออ
ค่ายอยากเป็นหมอฟันนะคะ
ของ
ของทันตะจุฬ
ของทันตะจุฬา
เออ
า
ก็ติดตามได้ใน IG นะคะ
อย่าเผยไปที่อื่น
wannabe dentist
แคมป์
.cu
.cu
แปะไว้แปะไว้แปะไว้ตรงไหนเดี๋ยวแปะไว้
something แล้วก็ Facebook ก็ได้
อ่า
เบอร์แต่ว่าปีนี้จัดไปแล้ว
ก็ปีหน้าครั้งที่เท่าไหร่ 26
รอกลางปีเดี๋ยวเปิดรับสมัคร26
อืม
ปกติค่ายเดือนไหนคะ
ธันวาคม
ค่ะช่วง
เตรียมตัว
ธันวาคม
คริสต์มาสประมาณนั้น
ใช่
ใช่ก็เวลาเตรียมตัว1 ปีเดี๋ยวกลางปีก็รับสมัครใหม่
เออ
สนุกนะสนุก
อืม
พี่ออมสินชอบแลบไหนมากที่สุดคะ
แลบคณะวิทย์ อาจารย์ สนุกชอบไตเตด
เออขอบคุณค่ะ
อ่า
เอ้าไม่
เบิร์ดเบิร์ด
จริงๆ สำหรับน้องสายวิทย์ทุกคนแลบวิทย์ที่
อ่ะ
พี่เบิร์ดชอบแลบไหนมากที่สุดคะ
ทำอยู่สนุกแล้ว
โอ้ย คือมันตอบยากเพราะว่าเราชอบหลายแหละ
อ่า
อ๋อ
คือแต่ละแบบเนี่ยมันทำแบบเวลาผ่านไปเยอะเลยใช่เวลาแบบ
แต่ขอเลือกหนึ่งขอจับทำใจเลือกเลยทำใจเลือก
หักกบแล้วกัน คือเรา
ซึ่งเป็นคณะวิทย์เหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวน้องเข้า
เออ
ใช่หลักสูตรใหม่
มาใหม่ไม่ได้เรียนแล้วนะคะ
เออว่า
เออยังไม่ได้หากบแล้วว่า
หลักสูตรใหม่ไม่มี
ก็เราจะไปเจออาจารย์ใหญ่เลยทีเดียว
สมมติน้อง5 ปีแบบคลิปนี้ลงไป5 ปีเรามาดูว่าเอ้าทำไมหนูเข้าตามพวกพี่มาแล้วเรียนไม่เหมือนกันเพราะว่าพี่เป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้หลักสูตรนี้ถูก
ไม่เหมือนเลย พี่เป็นหลักสูตรเก่า
อืม
ต้อง
ใช
ต้อง
่
ถ้าน้องเข้ามาอย่างนี้น้องอาจจะได้แบบทำอะไรหลายอย่างก่อนพวกพี่ทำ
ใช่ ใช่แล้วเขาก็ตัด่แบบวิชาที่ไม่จำเป็นออกไปเออแต่
ใช
เออ
ได้เรียนตรงสายที่สุด
หรือว่าปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย
ถูกต้อง
ไทยแลนด์ 4.0
ใช่
ถูกเป็นเดนที่ยู2.0
เก่ามาก
CU 2.0
ใช่
ถูกถูกถูก
Quiz
อ่ะคุยอะไร
ทุกคนคิดว่าตอนนี้ในปี 2568 เนี่ย
ยังไง
ลำดับของทันตจุฬาจะขึ้นเป็นลำดับที่เท่าไหร่
ของ QS เหรอ
ให้คิว
ใช่
ให้พิมพ์ตอบคำถามในคอมเมนต์
ถูก
ใช่
อืมตอนนี้ลำดับเท่าไหร่
เดี๋ยวถ้าประกาศเมื่อไหร่แล้วมีคนถูกเนี่ย
เดี๋ยวส่ง
เดี๋ยวจะมีอะไรจากกิมเล้ง
เอ้ย
เอ้ย
ทำคลิปขอบคุณ
เดี๋ยวพูดชื่อ
เดี๋ยวจะพูดชื่อน้องคนนั้นในคลิปแล้วจะ
ทำคลิปพูดชื่อ
รายชื่อน้องที่ตอบถูก ประจำคลิปวันที่ตึ๊ดๆมกราคมมีใครบ้างมาดูกัน
น้องสมศรีสวีทซอ
น้อง
น้อง
น้องรุจีหมีหมา
สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตลิ้นจี่
น้องหนังขยะเปียก น้องไม้บรรทัดสีชมพู
น้องห้อง
น้ำ
ทำไมพี่ดู
พูดถึงห้องน้ำเราไปดูห้องปูนดีกว่า ห้องปูน
ห้องน้ำกับห้องปูนเดี่ยวห้อง
อยู่ข้างกัน
อยู่ข้างกัน
โอ
เอาไปวันใส่พาไปดูเลย
้ เอาไป
ไปมาใส่ไปเหรอ
ปิดก่อนไปนะคะต้องปิดโคมไฟก่อนโคมไฟ
ปิดไฟแล้วนี่ตะเกียงนะคะ
ตะเกียงไฟ
มีไฟนะคะ
ทุกคนแล้วเดี๋ยวฟันฉันจะหายดิ
เคยไหม้ผมคนอื่นไปแล้วนะคะวันใสเคยโดนไหมคะ
แป๊บนึงขอเก็บ ไม่เคยค่ะ
ปิดคลิป นี่
นี่ก็จะเป็นห้องปูนนะครับเป็นห้องให้เราทำทุกอย่างเกี่ยวกับปูนก็คือแบบตั้งแต่ผสมทริมตัดอะไรก็อยู่เกี่ยวกับปูนที่นี่เพราะว่า ซิงน้ำที่นี่จะทิ้งปูนได้มันจะไม่ตันท่อนะครับเขาจะไปกองอะไรของเขาอีกทีนึงไม่รู้เหมือนกัน
นี่อันนี้นะคะ
ถ้าบอกให้ดูก็ดูออก
เมื่อกี้นะคะ
นี่น้อง
มีการโฆษณา Open House เกิดขึ้นแล้ว เปิดโอกาสให้โฆษณาอีกรอบ
แสดงว่าช่องดัง
เดี๋ยวอุ้ยช่องดังมากบอกเลย Open House อย่าลืมมาซื้อ box set box set แล้วก็ Open House จัดวันที่เท่าไหร่เลยคะ
29 30
เอาอย่าพูดว่าปิดตอนแรก เออนี่แล้วนี่ก็จะเป็นนี่เป็นแอบ
ที่แปะ 29
spoil นี่แอบ spoil นะคะ spoil box set ใช่ไหม
ก็คือจะได้แผ่น
ใช่ นี่จะเป็น
พิมพ์อันนี้ไปเลย
นี่และนี่
ด้วยทุกคนมันคือฟันที่แบบว่ามีรอยกรอกรอคือทำอะไรเฮ้ยพูดยาวอ่ะฟันผุเอาฟันผุออกฟันผุออก
ก็เอาฟันผุเอาผุออก
เออ
แล้วก็อุด อันนี้น้องจะได้ลองอุดเหรอ โอ้ยเลิศมาก
อย่าลืมมา
ไป
อย่าลืมมาเคได้กันด้วยนะคะ
อย่าลืมมา ใครมาเคนายไม่ได้มาค่ะ เอาพูดต่อเร็ว
นะคะ
มีพี่น้องด้วย
แบบ PDPA ดิ
นี่นะครับเป็น
อันนี้คือศาสตราจารย์
ที่บุคลากร
เป็นแบบพี่เจ้าหน้าที่ประจำแลบจะเป็นคนที่แบบว่า
พี่หน่อง
อืม
เชี่ยวชาญในการแบบทำแลบมากกว่าเรา
ใช่เขาช่วยเราได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เรามีพี่ปี 5มาด้วย
ไป
ถ่ายเหรอ
เก็บเล็กสนิท
อ๋อ
พี่ต้นน้ำทำอะไรครับ
น้ำสัมภาษณ์ได้ไหม
สัมภาษณ์ได้ไหม นี่UFYOUNG
ถ่ายแล้วด้วยค่ะ
Hello YouTube นี่กำลังหาฟันเอาไปเรียนวิชา Endo Lab อยู่ของปี 5ก็คือต้องหาฟันที่ไม่ได้ดูแต่ฟันข้างบนแต่ต้องดูรากฟันด้วยให้รากฟันมันแบบ
นี่
เหมาะกับการเอาไปฝึกรักษาราก
ดูยากนะคะเนี่ย
ดูยากนะคะเพราะว่า
แต่ไม่ยากเกินตัวนะครับถ้าใครสนใจก็มาเรียนเลยเพรา
มาเรียนเราก็ไม่รู้เหมือนกันให้มา
ไม่ต้องมาทำอะไร
ะได้ทำอีกทีปี
เรียน
5
ถูก
ก็เรียนก่อนแล้วอีก5 ปีว่ากัน
ถ้าอยากมีฐานเอนโดนะคะ
มีปะ
ใช่ค่ะมี
อุ้ย ถ้าอยากเป็นหมอฟันก็มีอีกแล้ว
ถูก
เป็นค่ายที่มีครบจังเลย
ใช่ นอกจากค่ายอยากเป็นหมอฟันคือถ้าแบบอันนั้นคือก่อนเข้ามาเรียนใช่ปะแต่ถ้าเข้ามาเรียนแล้วอ่ะก็จะมีค่ายรับน้องเรียกว่า Dent Camp แล้วมาสัมภาษณ์
ข้ามทวีภพไปเลยเหรอ
กอง Dent Camp
ข้ามทวีภพไปเลยอ่ะ
แล้วก็มีทวีภพด้วยแต่วันนั้นเป็นแบบรับน้องเรามีสองรับน้องแล้วกันแต่วันนี้เรามาพูดถึง Dent Camp ก่อนดีกว่า
อ่า
Dent Camp นะคะก็คือ จะน้ำอยู่ Dent Camp นะคะก็คือค่ายรับน้องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทันตจุฬาเพราะว่ารวม สมาชิกทันตจุฬาถึง6 ชั้นปี
6 ชั้นปี
6ชั้นปีก็คือพี่คลินิกเนี่ยจะสละเวลาแล้วก็แบบได้มาพบปะน้องๆเป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกของการที่แบบเราจะได้เจอพี่ปี 4 5 6อ่ะ ก็คือแบบได้ทำกิจกรรมได้ลองทำแลบได้ลองแบบไปทัวร์คลินิกได้ลองทำแบบทุกอย่างเลยแบบปกติปีหนึ่งมันจะเน้นเรียนเลคเชอร์ใช่ปะแต่อันเนี้ยจะทำให้เราได้ลองทำจริงก่อน
เออเนเลคเชอ ร์
คือแบบอย่างแบบ
ยัง
อะไรดีเย็บแผลอะไรเงี้ยคือนี่ยังไม่เคยทำนะเรียนจนมาปี
ก็ได้ทำ
3แต่ตอนนั้นใน Dent Camp คือได้ทำก่อน
เฮ้ย
ทำให้เราเห็นภาพการแบบทำแผลมากขึ้น
อยู่ได้อยู่ได้
อันนี้คือตอนปีหนึ่งแต่ถ้าอยากทำตอนม.5 ต้องถ้าอยาก
ใครอยาก
อยาก
เป็นหมอ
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 ฟัน
ฟัน
แต่ไม่ได้มีค่ายแค่นี้คือเรามีเยอะมากต้องรอดูแล้วกันเดี๋ยวไว้ทำคลิปอื่น
และยังมีค่ายที่
และยังมีค่ายท้ายปีแล้วก็มีช่วงหน้าร้อนเนี่ยคือทันตามแล้วอันนี้เป็นรับน้องความรู้แล้วใช่ไหมเราเห็นค่ายที่แบบไปต่างจังหวัดไปพักผ่อนไปเที่ยวไป
ไปพักผ่อนไปทำประโยชน์ให้สังคมชุมชนเออ
ทำเพื่อสังคม เรามาสัมภาษณ์ เยอะยัง
อ๋อ UFYOUNG ฮัลโหล
ไม่ค่ายเรามีค่าย อันนี้เป็นกองค่ายนะครับเป็น
ใช่
ค่ายพัดกับค่ายอาสา
อ่า
คืออะไร
ค่ายพัดคืออะไรค่ายพัด
อ่ะเดี๋ยวอธิบายอธิบาย
อ๋อค่ายพัดคืออะไรค่ายพัดคือย่อมาจากขอทำไปด้วยพูดไปด้วยนะ
ได้
คือไม่เอาดีกว่ามันจะดูไม่ดี มันคือค่ายพัฒนาตนเองนะคะ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยจะไม่ใช้แบบโซเชียลเราจะไม่ใช้พยายามแบบไม่ใช้โทรศัพท์ ก็คือไปอยู่กับธรรมชาติไปอยู่กับตัวเอง ไปอยู่กับทุกคนที่อยู่ในคณะแบบว่า ไปแบบสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในคณะแบบ เข้าใจปะ
อืม <laughs> เออ
เออ เออ ส่วน
Friend
friend แบบ
อยาก
Yes.
sister brother เออ
Yeah, yeah, yeah.
ในค่ายเขาห้ามชู้หนุ่มชู้สาว
ใช่เขาห้ามชูหนุ่มชูสาวแต่ว่าจะได้แบบมิตรภาพดีๆกลับมา
เพราะแบบบางคนในคณะแบบอยู่ด้วยกันเห็นหน้าเห็นตาหรอไม่เคยคุยกันเลยพอไปค่ายเนี้ย
แล้วก็ ใช่แบบไม่กล้าทักอะไรเงี้ยพอไปค่ายมันจะมีกิจกรรมหลายอย่างมากที่ทำให้เราแบบได้ทำความรู้จักกันแบบได้นั่งกินข้าวด้วยกันทำอาหารกินเองด้วยทุกคนมันฟินมากใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราแบบมันก็จะมีเวรทำอาหารเตรียมของมีเวรแบบอะไรหลายอย่างก็คือแบบเหมือนไปอยู่ในค่ายด้วยกัน
ใช่แล้วพอเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันทำให้แบบทุกเวลาของเราเราเลยเข้าสังคม
ใช่เราก็จะแบบ
ได้พูดคุยกันมากขึ้น
สังเกตสิ่งรอบตัวในชีวิตเรามากขึ้นแบบ appreciate กับสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นอะไรอย่างนี้ นี่
แต่ยังมีอีกค่ายหนึ่ง
ก็คือ
ที่จะทำให้เราได้เจอเพื่อนต่างคณะ
มาด้วย หกคณะ
เออ
คือค่าย
ของเราคือค่ายอนามัยนั่นเองใช่ซึ่งค่ายอนามัยของเรานะครับ
อนามัย
ก็จะเป็นค่ายที่เราจะได้ไปเจอเพื่อนๆอีก6คณะเลยมีทั้งหมอทันตะเภสัชสัตวะสาวเวชแล้วก็พยาบาลด้วย
ใครวะ ของขายของก็คือ UFYOUNG ก็มีคลิปค่ายอนามัยแล้วไปดูกันได้นะครับ
มา ใช่ มีมา2 ปีแล้วไม่มีปี
ไป 2 ปีมี2ปีเลย
ใช่โอ้โหบอกเลยว่าเป็นค่ายที่สนุกมากๆเพราะว่าแบบนอกจากจะได้รู้จักเพื่อนต่างคณะเนี่ยเราก็จะได้ไปทำฟันคนไข้จริงๆแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเองเราจะได้เป็นผู้ช่วยให้พี่ๆ
ครับ ช่วย
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่ทันตะแต่ว่าคณะอื่นเขาก็จะมีบทบาทของเขาอย่างเภสัชก็อาจจะแบบช่วยดูยาคนไข้หรือว่าสัตวะก็ช่วยดูแบบสัตว์ที่เขาเลี้ยงอย่างหมอก็ช่วยแบบวัดความดันอะไรเบื้องต้น คือทุกคนได้ทำหน้าที่ที่แบบเรียนมาแน่นอน
ใช่ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าแบบเพื่อนๆต่างคณะเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรกันบ้างเขาเรียนอะไรกันอยู่
ใช่ เพราะว่าแบบเหมือนเราไปหกคณะเราเหมือนไปเป็นโรงพยาบาลแล้วแบบ หาพยาบาลเสร็จพยาบาลตรวจตึ๊ดๆเสร็จส่งต่อส่งต่อมันเป็นการทำงานที่แบบครบวงจร
ใช่เหมือนแบบเราได้จำลองตอนเราทำงานวิชาชีพจริง
ได้ แล้ว พี่เดช
แล้วมีอะไรอีกไม่เราจะขายค่ายอาสาต่อ
ในช่วงพอจบปีปุ๊บอะพอเข้าฤดูร้อนใช่ไหม
เพราะเขาดูเราเป็น summer อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน
Summer Vacation
คือ อะไรนะใช่ไหมคือไปกับหลายๆคณะไปทำหลายๆอย่างด้วยกันอันนี้ค่ายอาสาเป็นการที่เราไปทำแบบแค่คนในทันตะกันเองค่ายอาสาเนี่ยก็คือจะเป็นการที่เราไปลงไปอยู่แบบ โรงเรียนหรือชุมชนนั้นๆไปทำความรู้จักแบบชุมชนนั้นๆคือทุกคนมันเป็นกิจกรรมหลายอย่างมากทั้งแบบออกหน่วยคือเมื่อกี้อนามัยก็ออกหน่วยใช่ไหมของเราก็ออกหน่วยเหมือนกันแต่ว่า แบบว่าถ้าสมมติว่าเป็นพีคลินิกเนี่ยก็คือปี 1ถึงปี 3ใช่ไหมก็คือจะได้เป็นผู้ช่วยเหมือนกันแล้วก็คือมันจะมีการที่แบบว่า ลงชุมชนซึ่งการลงชุมชนเนี่ยก็คือการที่เราแบบไปคุยกับแบบ พ่อพ่อแม่แม่ทำความรู้จักเขาไปชวนเขาให้แบบมาตรวจฟันกับเราอะไรอย่างนี้แล้วมันก็สนุกมากก็คือแบบว่ามันเหมือนแบบว่าเราเป็นคนในชุมชนนั้นเลย นี่
แล้วมันเป็นค่ายที่แบบไป7 วันคือแบบผูกพันมากเอาไปใช้ชีวิตอะ
จริงมันผูกพันมากเออมันแบบ
คือแบบขากลับคือแบบบางคนร้องไห้
ไม่ใช่บางคนทุกคน
ทุกคนน้ำตาไหลอย่างเงี้ย
เออแบบ เขาแบบความทรงจำดีๆปะเหมือนแบบคือ่เขาอะ
ใช ไม่ใช่แค่เราแบบชาวบ้านหรือว่าเด็กๆก็มาส่งเรา
ใช่พ่อพ่อแม่แม่ พ่อพ่อแม่แม่เขาคือแบบว่าเอ็นดูเราเหมือนลูกเหมือนหลานอะโอ้แล้วเขาแบบเอาอาหารมาให้เรากินอะทุกคน
ใช่แล้วครับทันตจุฬามีมากกว่าที่คุณเห็นถ้าใครสนใจคณะเรามาได้ที่งาน Dent CU Open House วันที่
โอ้ สองพัน
25
560ปีนี้
ปีนี้อะ
ปี 68วันที่เท่าไหร่หันไปนู่นนู่นนู่น
29-30 เมษายนนี้
และนี่ก็คือ
เฮ้ยมีนาไม่ใช่เหรอ
<laughs>
คนนี้เป็น
นี่ประธาน
ประธาน Open House นะคะ คนนี้เป็นประธาน
เดินมาเดินมา
Open House
คุณถ้าสนใจคณะเรามีมากกว่าที่คุณเห็น
เออ ไม่บอกวันที่ก่อน เมื่อกี้พูดผิด
วันนี้
29-30 มีนาคมนี้ก็คือจัดพร้อมจุฬาใหญ่แต่ว่าคณะเรา
อยู่ที่คณะเรา
ก็มีที่คณะเราด้วยใช่
ใช่ มาได้นะครับที่9 30 มีนาคม
เออ
มีตั้งแต่แบบมี consult ก็คือแบบปรึกษารุ่นพี่ตัวต่อตัวได้เลยแบบปรึกษาอะไรก็ได้เรื่องเรียนเรื่องเล่นกิจกรรมชีวิตอะไรอย่างนี้อาจจะเจอเราด้วยก็ได้
อาจจะเจอพวกเราด้วย
dent talk เรื่องการสอบเข้าก็น่าฟัง
ใช่ แล้วก็มีอะไรที่ใครไหนที่สุดคือแลบ
แลบ
อ่า
ทัวร์คณะก็มี
ใช่
มีให้ลองทำแลบด้วย
ใช่จะได้
อ่า
น้องๆอาจจะแบบรู้ว่าจุฬาเราเนี่ยมันมีดียังไงอ่ะมันเป็นกูคนเดียว จุฬาเรามีดียังไงคือสถานที่ต่างๆของเราอ่ะดีแค่ไหน facility
และยังไม่พอเต็นท์ติวไม่เท่าปีนี้มาพร้อมกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคณะก็คืองาน Molly Fair ก็คือเป็นงานที่โชว์กิจกรรมของนิสิตในคณะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเรียน เออมันก็จัดต่อกันเย็นวันนั้นเลยวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม ตั้งแต่ 5 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ มีการแสดงมี random dance ด้วย หรือเปล่าต้องรอดู
อ่าถูก
ถูก
น้องๆสนใจหน่อยเป็นแดนเซอร์
เออใครเป็นแดนเซอร์เป็นชมรมที่โรงเรียนชมรมเต้นก็มาจอยกันได้
ขาเต้น ใช่แล้วก็มีขายของขายอาหารคุ้มกิจกรรม เจอรุ่นพี่เยอะแยะ คนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรา
ถูก ดังสุดแล้ว
เราดังสุดละ
เพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ปิดคลิปดีกว่า
อ่า
มาการหันกล้องไปหาเยอะยัง อาเจน่าเทลฟี่
มากูถือให้ Bye bye everyone
สำหรับ
อย่าลืมมาเจอกันนะคะใครอยากทำแบบเราเข้ามาได้เลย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 ความสุขมากเลยค่ะ
ดีใจ บ๊ายบาย
บาย
เห็นป่ะที่เขาจะแบบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ได้พูดเลยพูดให้หน่อยให้ไหม
อย่าลืมเลยนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งกิ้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 งแล้วฝาก IG ด้วย
ขายได้ปะ
ได้ขายได้
อ่าขายเลยอ่ะ
นั่งนั่งนั่งขอเปิดก่อน
แต่พูดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนแล้วค่อยขายเป็น
ได้
end credit
นึงนะ ถึงเวลาที่จะดังแล้วไหมถึงเวลาที่ฉันจะได้ขายของบ้าง
คลิปเราดังนะคะ เวลาแบบเจอเด็กเขาพี่เจนน่า UFYOUNG หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
มีคนถามนั้นจริง ๆ จริง ๆ มันอาจจะดูช็อกแต่มันมีจริง
เว็บนึง
โอ้จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ค่ะๆ ช่อง
อันนี้คือถ่ายเหรอ
ใช่
นี่คือถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เงียบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไม่เป็นไร ล้อเล่นล้อเล่น
เอาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง UFYOUNG ด้วยนะ
เย้แล้วอีกและ
ขอขายของขอขายของ
อ่า
ตามไปดูกันได้นะ
ช่องของยายคนนี้เราจะเห็นพวกเราเหมือนกัน เออพวกเราวนเวียนอยู่
เย้บ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย